คำถามประกันสังคม Rewrite เงินบำนาญชราภาพได้รับบำนาญ 60 งวด ไม่ใช่ตลอดชีพ จริงหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถามกันเข้ามาได้ครับ ไม่เป็นไรไม่เห็นต่างก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นด้วยก็ยินดีนะครับ อย่างคนนี้นะครับถามมาว่าเขาจ่ายแค่ 60 งวด ไม่ใช่ตลอดชีพนะครับ อันนี้คอมเมนต์ในเกี่ยวกับบำนาญนี่แหละนะครับ ก็ผมบอกเสมอว่าตลอดชีพนะข้อมูลนี้มีนะครับมีใน info ประกันสังคมนะครับที่บอกระบุไว้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เงินบำนาญนะ info ในแจกสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะครับของประกันสังคมนะครับ มีข้อความนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังเงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคม จ่ายให้ผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิต ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย และจะบวกเพิ่มขึ้นอีก 1.5 ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนะครับ ย้ำคำว่าตลอดชีวิตนี่ ก็คือใครที่ได้รับบำนาญไปแล้วนะครับ คุณได้รับเงินตัวนี้แหละตลอดชีวิตเลย แต่ส่วน 60 เดือนที่คุณอาจจะไปจำสับสนในส่วนของในกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับ จะได้รับนะจะทายาทนะครับทายาทของผู้ประกันตนที่ผู้ประกันตนได้ ระบุไว้ก็จะได้รับนะครับ ตัวบำเหน็จเป็นทั้งหมด 60 งวดสุดท้ายนะรับเป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนนะ60 งวดสุดท้าย แต่ต้องไปดูว่าผู้ประกันตนนะครับได้รับเงินบำนาญมาแล้วกี่เดือนนะครับ ก็คือถ้าได้ไม่ครบ 60 เดือน ก็บวกเพิ่มไปจน บวก ถ้าได้ไม่ครบ 60 เดือนนะครับ ให้เอา 60 เดือนตั้งแล้วก็ลบเดือนที่ได้นะครับ ก็เท่ากับเงินบำเหน็จที่ทายาทจะได้รับไปนะครับ อันนั้นมันคือส่วนของกรณีที่เราเสียชีวิตนะครับทายาทเขาจะได้รับ นะครับคือไม่ได้รับไม่เกิน 60 งวดหรือ 60 เดือนนั่นเองนะครับ แต่สำหรับ ผู้ประกันตน ที่อายุยืนนะได้บำนาญไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับ ยันตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น นะครับ เรียกว่าเป็นเงินที่ช่วยคุณในยามที่ คุณเกษียณอายุแล้ว แล้วก็ยังคงมีภาระมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอยู่นะครับ เงินตัวนี้ก็จะช่วยในการดำรงชีพนะครับดำรงชีวิตอยู่นะครับ ในการทำอย่างอื่นต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆ info เนี่ยมันมาจากตรงนี้นะฉบับเต็มนะครับ มันมาจาก สไลด์เมื่อกี้แล้วก็มาจบที่สไลด์ตัวนี้เป็นตารางการเช็คเงินสมทบว่าเงินสมทบนะครับจะได้รับ กี่เดือนส่งจำนวนปีกี่ปีกี่ปีถึงจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถดูได้นะอันนี้เป็น info ของประกันสังคมออกมาเลยนะ เพราะนั้นถ้าเกิดผมไม่ได้อ้างอิงข้อมูลเนี่ยนะครับ เราก็จะ คุณก็สามารถที่จะอ้างได้ว่าเฮ้ยอันไหนละข้อมูลที่อ้างอิงเพราะนั้นผมก็เลยต้องเอาตัว info มานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าได้รับ เงินบำนาญตลอดชีวิตนะครับตลอดชีพแน่นอนเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับก็ฝากกันไว้นะใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับในช่อง Channel ผมเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมมากมายเลยนะครับทุกรูปแบบนะครับให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับก็ฝากกันไว้นะก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ